MSI Crosshair 16 HX AI โน้ตบุ๊กสเปคแรงเทียบเท่า Desktop PC เล่นเกมแรงคุ้มค่าตัวที่สุด แล้ววันนี้ค่ะครีมก็อยู่กับโน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เขามีทั้งดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ไม่แพ้กับตัวรุ่นก่อนหน้าที่ครีมได้เพิ่งรีวิวไปค่ะ และนี่นะคะก็คือ MSI Crosshair 16 HX นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคู่แฝดของ MSI Crosshair A16 HX ที่ครีมได้เพิ่งรีวิวไปนั่นเอง ซึ่งความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ที่ A ตัวเดียวเลยนะคะ ว่าแต่ว่า A เนี่ยย่อมาจากอะไร A เนี่ยก็คือย่อมาจาก AMD นั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะครีมจะพาทุกคนมาดูพลังของฝั่งฟ้าหรือทาง Intel กันบ้าง ใครที่ชอบประสิทธิภาพของฝั่ง Intel นะคะ และอยากรู้ว่า Crosshair 16 HX ตัวนี้เนี่ยจะทำผลงานได้จัดจ้านขนาดไหน ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนค่ะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ มาในสีเทาเข้มแบบนี้เลยหรือว่าสี Cosmos Grey นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่ฝาหลังก่อนเนาะ ฝาหลังผิวสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ matte สีทึบนะคะ มีลวดลายเป็นเมทัลลิกค่ะ ส่วนโลโก้ของเขาเนี่ยเมื่อสะท้อนแสงนะคะ ก็จะเป็นแสงสีรุ้งที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของบานพับของเขานะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็กางได้จนเกิดแบนแบบนี้เลย ซึ่งไม่มีอาการสั่นเลยเวลาที่เราพับเปิดปิดแบบนี้เห็นไหมง่ายมากนะคะ น้ำหนักของโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งถือได้ว่าพกพาได้ดีมากๆสำหรับโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ จะมาในขนาด 16 นิ้ว อัตราส่วน 16:10 นั่นเองค่ะ ส่วนความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น QHD Plus Refresh Rate 240 Hz ค่ะ ขอบเขตสีจะอยู่ที่ DCI P3 100% เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะมีความคมชัดสีสันจัดจ้านแล้วก็ลื่นไหลแบบสุดๆเลย เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เล่นเกมแนว Triple A หรือว่าสายงานคอนเทนต์ เขามาพร้อมกับกล้องเว็บแคมความละเอียด 720p ค่ะ มี Privacy Shutter ด้วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะคะ ส่วนดีไซน์ความเป็น Cyberpunk เนี่ยนอกจากตรงฝาพับแล้ว ยังมีบริเวณที่วางมือค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ให้กับรุ่นนี้อย่างเห็นได้ชัดเลย ถัดลงมานะคะก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ RGB 24 โซนนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งสีสันได้ตามใจชอบเลยผ่านทาง MSI Center นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะปุ่ม WASD เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ให้มีความใสและก็เรืองแสงมากกว่าปุ่มอื่นๆค่ะทำให้เราควบคุมได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะยังมีnumpad มาให้ด้วย และที่สำคัญมีปุ่มคีย์ลัด Copilot ด้วยค่ะ มาถึงด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จัดเต็มด้วยระบบระบายความร้อน Cooler Boost 5 ที่ออกแบบมาใหม่ค่ะ ซึ่งเขาจะใช้ดีไซน์แบบ share pipe นั่นเอง ซึ่งมีheat pipe 5 เส้นด้วยกันพัดลม 2 ตัว และยังมีช่องระบายความร้อน 4 ทิศทางนะคะ จะเป็นด้านหลัง 2 ช่องและด้านข้าง 2 ช่องนั่นเองค่ะ เพื่อการระบายลมร้อนจาก CPU และ GPU ทำได้อย่างสมดุล มาในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต้องบอกเลยนะคะ ว่าครบจบในตัวเดียว เดี๋ยวเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น USB-C Thunderbolt 4 นะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้ง DisplayPort แล้วก็ PD Charge 3.0 ค่ะ รวมไปถึงยังมี USB-A 3.2 Gen 1 ค่ะ ส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็น USB-A 3.2 Gen 1 1 พอร์ตค่ะ และ Audio Combo Jack อีก 1 ช่อง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต LAN RJ45 นะคะ และมี HDMI 2.1 1 พอร์ตค่ะ มี USB-A 3.2 Gen 1 อีก 1 พอร์ต สเปคนะคะ CPU เนี่ยก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 275HX 24 Core นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับ NPU ในตัวนะคะ ที่ช่วยประมวลผลงาน AI โดยเฉพาะ ส่วนการ์ดจอนะคะก็จะเป็น RTX 5070 8 GB GDDR7 นั่นเองค่ะ ที่เขานะคะรองรับ DLSS 4 ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะ พอเราเปิดโหมดนี้เนี่ย frame rate ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทำให้เวลาที่เราเล่นเกมแนว AAA ภาพสวยจัดๆในยุคนี้ทำได้แบบสบายๆค่ะทำงานร่วมกับ MSI Overboost นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ CPU แล้วก็ GPU ทำงานร่วมกันในกำลังไฟที่สูงสุดอยู่ที่ 170 วัตต์ค่ะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยเสถียรและก็สูงสุดๆ แรมให้มา 16 GB DDR5 อัปเกรดได้สูงสุดถึง 96 GB ค่ะ ส่วน SSD เนี่ยก็จะเป็น 1 TB NVMe PCIe Gen 4 นะคะ มีด้วยกัน 2 สล็อตนั่นเอง ซึ่งอีก 1 สล็อตนะคะเขายังรองรับ PCIe Gen 5 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความเร็วในการโหลดข้อมูลที่เร็วที่สุดในปัจจุบันด้วยนะคะทำให้เครื่องนี้เนี่ยมีความพร้อมมากๆสำหรับอนาคต ด้านความเร็วในการโหลดเกมและข้อมูลขนาดใหญ่ มีเทคโนโลยี Mux Switch หรือที่เรียกว่า Discrete Graphic Mode ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใช้งานนะคะสลับการใช้งานระหว่างการ์ดจอ On Board เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ กับการ์ดจอ RTX 5070 เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดได้ด้วยตัวเอง ในเรื่องของเสียงเนี่ยก็ยังรองรับ Hi-Res Audio นะคะ และ Nahimic 3 Audio Enhance ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อมอบประสิทธิภาพคุณภาพของเสียงที่ดีที่สุดผ่านทางหูฟังและลำโพงคู่ 2 วัตต์นั่นเองค่ะทำให้เรานะคะได้ยินเสียงในเกมแบบชัดเจนเลย มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 90 วัตต์ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเยอะมากๆสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming นะคะทำให้เราสามารถใช้งานทั่วไปได้ยาวนานขึ้นแบบไม่ต้องเสียบปลั๊ก แต่ถ้าใครเล่นเกมไปเนี่ยคิมก็ขอแนะนำว่าเสียบชาร์จไปด้วยจะดีกว่านะคะ MSI AI Engine นะคะก็จะมีการตรวจจับสถานการณ์การใช้งานของผู้ใช้งานโดยอัตโนมัติค่ะ อย่างเช่นการเล่นเกมทำงานหรือว่าประชุมอยู่นะคะ รวมไปถึงยังมีการปรับตั้งค่าฮาร์ดแวร์และโหมดพลังงานให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ และยังมี MSI AI Robot นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ผู้ช่วย AI ค่ะ ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของระบบในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ตัวนี้นะคะเขารองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายจะเป็น Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังติดตั้ง Windows 11 Home และ Microsoft Office and Student 2024 มาให้ด้วย ต้องบอกได้เลยนะคะว่าโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องนี้เนี่ยรวมจุดเด่นไว้ครบจริงๆค่ะ ทั้งในด้านของความแรงที่แรงในระดับ Desktop PC เลยนะคะ ได้ทั้ง Core Ultra 9 หรือว่า RTX 5070 ทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยแรงแบบสุดๆค่ะ รวมไปถึงเขายังมี MSI Overboost ด้วย จะเล่นเกมแนว AAA หรือว่า FPS ก็จัดได้หมดเลยนะคะ หน้าจอความคมชัด QHD Plus บวกกับ Refresh Rate 240 Hz ตัวนี้การระบายความร้อนเขาก็ทำได้ดีมากๆ และถือได้เลยค่ะว่าตัวนี้ครบเครื่องจัดเต็มมากๆเลย ทั้งในส่วนของสเปค ดีไซน์ หรือราคาที่คุ้มค่ามากๆ ใครที่สนใจโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ 64,990 บาท ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือ 59,990 บาท รับประกันให้ 2 ปีค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @JIBOnline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ